สวัสดีครับทุกคนในน้องปังปังเด็กเด้อ หลานน้อย หลานน้อย กินอกไก่ต้มอยู่เนี่ย ไม่กินใกล้ๆตาเนี่ยเนี่ย กินที่ไหนก็มีกิน เนี่ยกินอกไก่ต้มเนี่ย นมก็มีเนี่ย อกไก่ต้มยายซื้อมาต้มให้กิน บำรุงโปรตีนครับเสริมให้กินนมด้วย จะได้ไม่ติดคอ เห็นไหมครับ เด็กดื้อ เด็กดื้อน้อย บำรุงโปรตีนครับ เสริมครับ ให้กินแต่ผักผลไม้ไม่ได้ เราต้องหาอะไรเสริมมะลงแมลง อกไก่ต้ม โปรตีนจากเนื้อไก่พวกกุ้งพวกเนี้ยกินได้ครับ เดี๋ยวตัวหนึ่งอยู่ข้างในน่ะนะตัวหนึ่งก็อยู่ข้างในน่ะนะเห็นไหมครับน่ะ เดี๋ยวเนี่ย มีที่เตรียมไว้ให้อยู่ ตาจัดไว้ให้กินอยู่เนี่ย แต่จะชอบ มาหาใกล้ๆมาขอกินอย่างเงี้ย ตาก็เลยไปหยิบมาให้ วางไว้อยู่ที่ จัดอาหารให้กินกันทั้งนมทั้งผลไม้ ทุกอย่างมีครบ แต่เวลาเห็นตามาหาเนี่ย จะมาใกล้ๆมาหามาขอกินกินนั่นกินนี่ไอ้พวกแสบ ไอ้พวกดื้อไอ้พวกดื้อทั้งหลายพวกดื้อทั้งหลาย ข้างในก็มีหน่อย แต่ละตัวดื้อแสบครับ แสบ มีเชื่องมั่งไม่เชื่องมั่งแล้วแต่ถ้าเราเล่นกับเขาบ่อยๆพยายามจับพยายามลูบพยายามอะไรเลี้ยงแต่เล็กอย่างเงี้ยเขาก็จะคุ้นเรา มันก็มีบางตัวที่ไม่ค่อยคุ้นอ่ะ งับมือเหมือนกันน่ะงับมือเราอ่ะ เห็นไหมครับนิสัยแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันก็เหมือนคนนะครับ ครับผม เพื่อนๆได้ชม นะครับ โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ